สวัสดีครั
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งนะจ๊ะ
บ
ทุกคนคะวันนี้เรามีของฝากนะจ๊ะอย่าเคาะแรงดิ กล้องมันสะเทือน วันนี้เรามีของฝากจากน้องสิงห์นะคะ ทุกคน
กองใหญ่กองใหญ่นะครับกองใหญ่มาก
เต็มเต็มเต็มกล่องใหญ่มากค่ะทุกคนเป็นกล่องของฝากจากน้องสิงห์ น้องสิงห์อยู่ประเทศเกาหลีนะคะ อยากรู้จังเลยว่าข้างในนี้จะมีอะไรนะคะ ทุกคนคือน้องแป๋วก็ยังไม่ได้แกะนะ
ยังไม่ได้แกะเลยนะครับยังไม่ได้แกะ
เนี่ยยังไม่ได้แกะนะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันเลยละค่ะว่า ของข้างในนี่คืออะไรนะคะ อ่ะเจ๊ใหม่แกะเลยจ้ะ
ปึ๊ด
ก็ขอบคุณน้องสิงห์นะคะ ขอบคุณสำหรับของฝากนะคะ
ขอบคุณครับ
น้องสิงห์บอกว่าเดี๋ยวมีให้กับเดี๋ยวแบ่งให้กับบ้านน้องถุงเงินด้วยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรอ่ะ <laughs> ลุ้นมากเลยอ่ะ ดูเดาจะไม่เดากันเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิดูเดา อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ หนูเดาว่าเป็นของกินเจ๊ใหม่ว่าอะไร
เสื้อผ้า
เจ๊ใหม่บอกว่าเสื้อผ้า
ครับ
หนูเดาว่าต้องเป็นของที่กินได้นะ
โอเค ไม่เชื่อดู
เอามานะว่าน้องแป๋วกับเจ๊ใหม่ใครจะทายถูกนะหนูเดาว่าของกินอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งเปิดดิหนูเดาว่าของกินทางนี้บอกว่า
เสื้อผ้า
อันนี
เอาจ้ริงจริง
มา เปิดแล้วนะ เอาข้างนึงก่อน หนูทายถูก หนูทายถูก เป็นของกินค่ะทุกคน
ข้าวแตนข้าวแตน
อันนี้เด็กๆกินได้
ข้าวแตนข้าวแตนนะครับ
อันนี้เด็กๆกินได้นะข้าวแตน ข้าวแตนนะ มีแต่ข้าวแตนใช่ปะ
ใช่ใช่
อ๋อมีแต่ข้าวแตนมีแต่ข้าวแตนทุกคนรังใหญ่มาก เดี๋ยวใหม่เอาขึ้นมา
ยัดลงไป
รังใหญ่มาก ข้าวแตนทุกคนดู โห เยอะมากค่ะเยอะมากขอบคุณน้องสิงห์นะคะขอบคุณนะคะก็
ขอบคุณครับ
จริงๆข้าวแตนอะ โอ้ยแล้วก็เป็นของฝากจากโคราชด้วยนะ
ประมาณ โคราช
เป็นของฝากจากบ้านเกิดน้อง
ขามสแกนะครับ
บ้านเกิดน้องสิงห์น้องสิงห์อยู่โคราช
ขามสแกงามโอ้ขามสแกแสง ขามสแกงาม
เป็นของฝากจากบ้านน้องสิงห์นะคะ ที่โคราชนะคะแต่คุณรู้ไหมว่าเด็กๆเขากินได้นะจ๊ะ
ครับ
น้องทองคำน้องทองแท่งน้องไข่มุกนะคะเขากินข้าวแตนเหมือนกันนะคะตอนแรกหนูก็ว่าเอ๊ะอะไรนะอะไรนะเดี๋ยวน้องสิงห์บอกว่าเดี๋ยวไปให้แม่ควานน้องถุงเงิน4ห่อนะน้องแป๋วขออนุญาตแยกไว้นะคะ
มีสีบ้างมีสีด้วย
อ๋อมีหลายสีไง อีกถุงนึงค่ะพ่อควาน
ไม่
มีไรซ์เบอร์รี่ด้วยไงนี่นะคะ อันนี้เป็นบ้านน้องถุงเงินนะคะน้องแป๋วแยกเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแยกเอาไว้ก่อน แล้วก็ ที่เนี่ยเดี๋ยวไปแบ่งเพื่อนๆลานแสดงแบ่งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันเยอะมากเลยแต่ว่าก่อนที่จะไปแบ่งให้คนอื่นนะคะ มันจะผ่านสามแสบไปไม่ได้ มันจะผ่านสามแสบไปได้ยังไง
อันนี้ข้าวอะไรอ่ะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
สีน้ำตาลนี่เหรอ
เดี๋ยวให้เจ๊ใหม่เขาเอาไปป้อนให้กับเด็กๆนะคะทุกคน ทุกคนค่ะดูพี่อ้วน ดูพี่อ้วนเขามองดิ ดูทุกคนดู ทุกคนดูทำหน้าดิ ทุกคนดูทำหน้าดิเอาเจี๊ยบไป เฮ้ยอย่าไปแกล้งอ้วนดิเนี่ยอ้วนขอพ่อก่อนเร็ว
ขอก่อน
ขอพ่อก่อนเร็ว ขอก่อนเอาขอหน่อยครับขอหน่อยครับผมกินเป็นนะ
เสียงด้วยนะเสียงด้วย
ผมกินเป็นนะโอ้โห ข้าวแต่นนี่คือเด็กๆกินได้นะคะ
หอมหอม
เด็กๆกินได้ความจริงก็ช้างอ่ะเขาจะกินข้าวเหนียวได้นะคะ ข้าวเหนียวได้กินกินได้ทุกอย่างข้าวเจ้าข้าวเหนียวกินได้หมด
กินได้ทุกข้าว ข้าวเปลือกข้าวสารกินหมด
ข้าวสารก็กินเหรอ
กิน
ฮะจริงอ่ะ
ใช่
โอ้ข้าวสารก็กิน
ไป เดี๋ยว
เนี่ย
ให้น้องด้วยให้น้องด้วย
เอาไม่ให้คนละห่อไปเลยล่ะทำไมขี้งกมากเลยอ่ะ
เอาบ่
<laughs> ให้คนละห่อไปเลย
เอา
เออ แซ่บมาก
เอา
แซ่บมากก็จะขออนุญาตแบ่งให้กับเพื่อนๆทานด้วยนะคะก็ไม่ทานแค่คนเดียวนะคะแบ่งๆกันเนาะว่าน้องสิงห์ก็ให้มาเยอะมากเลยนะคะส่งมาให้เยอะมากขอบคุณน้องสิงห์มากๆเลยนะคะโอ้ยป้อนจ้ะป้อนโอ้ยอย่ากัดมือพ่อนะ โอ้โหแซ่บ
อร่อยจริงหวานด้วยหอมด้วย ไม่หวานมาก
ไม่หวานมากใช่ไหมโอ้นี่แม่ควานยังไม่ได้ชิมเลย
ใช่ใช่พอดีเลย
<laughs> พ่อควานชิมแล้วนะพ่อควานบอกว่าโอ้กำลังดีนะคะไม่หวานมากโอ้โอ้โอ้ป้อนจ้ะป้อนป้อนเอาพี่แท่งบ้างสิพี่แท่งบ้างพี่แท่งบ้าง
อ่ะ
อ่ะถึงคิวพี่แท่งแล้วนะพี่แท่งเป็นยังไง
เดี๋ยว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 
พี่แท่งโยโย่ขอก่อนแล้ว
โยโย
โยโย่ขอแล้วอ้าปากลอยอย่างเดียวเลย
เดี๋ยว
หนูโยโย่ขอก่อนโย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 โอ้โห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  อ่ะเร็วๆพ่ออ่ะเร็วๆพ่ออย่าลีลาพ่ออย่าลีลา
เดี๋ยว
พ่ออย่าลีลาสิเออแซ่บแซ่บแซ่บ กินได้นะก็บ้านเรานี่เป็นข้าวแต่นอะไรนะข้าวโพดแท่งอย่างเงี้ยเด็กๆกินได้นะคะเออเด็กๆชอบมากเลยดูพี่อ้วนสิดูพี่อ้วนข้างหลังสิมีการมามองน้องด้วยนะ
ไม่ได้เอาเลย
อ้าปากรอเลยเหรอ
เดี๋ยวมันปากมันเล็กอยู่จ้า
โอ้โห แซ่บๆเลยค่ะ เอาคนสวยฝั่งนี้ว่ายังไงเอ่ยสวัสดีค่ะสวยๆก่อน
ลาก ลากก่อน
โอ้ย <laughs> หวานเจี๊ยบ แซ่บเลยขอกินด้วยได้ไหมอ่ะขอกินด้วยได้ไหม อืมกรอบมากเลย
ก็ไม่หวานมากว่ะ
แผ่นกำลังดีอ่ะ อร่อยมากค่ะอร่อยมาก
แล้วไปนั่งกับพระท่านเลย
อร่อยอร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยมาก
อ่ะ อ่ะ อ่ะดิดู อ่ะดิเดี๋ยว ดู
โอเคหลังจากที่ป้อนเด็กๆนะคะให้เด็กๆชิมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็
ครับผม
ส่วนที่เหลือนี้เดี๋ยวน้องแป๋วก็จะนำไปแบ่งให้กับพี่ๆด้วยนะคะแบ่งกินด้วยกันแล้วก็อันนี้ที่แยกไว้ก็คือน้องของน้องถุงเงินนะคะ4ห่อนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ก็ จริงๆอ่ะเป็นอาหารให้เราแบบตอนไปตัดหญ้าเป็นอาหารว่างให้เราได้เลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
<laughs> ขอบคุณน้องสิงห์มากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่เอ็นดูนะคะ ขอบคุณที่รัก ขอบคุณที่เมตตานะคะ
คร
บ้านแฝัดด้วยดีเสมอมานะคะ
บ
ก็ส่งของมาให้ลังเบิ่มเลยนะคะทุกคน <laughs> ตอนแรกเราก็ลุ้นนะว่าอะไรอะไรนะคะ นี่ยังเหลือเยอะเลย ยังเหลือเยอะเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะก็
ขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรจะตอบแทนนะคะ ก็ขอให้น้องสิงห์และครอบครัว มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำๆรวยๆนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ บารมีพญาคชสารปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ดูเขามองนี่ทุกคน ดูพี่เด็กมองดูจ้องกันนี่นะ แล้วพี่เด็กจ้องกันนี่ดูทุกคนดู <laughs> มีเด็กจ้องขนมอ่ะน่ารักมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย